สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับตัวนี้นะครับ UGREEN ตัว nexode robogan นะหัวชาร์จของเขาที่หน้าตาเป็นหุ่นยนต์น่ารักแบบนี้ ก็อันนี้เป็นสีม่วงเนาะเป็นตัวผู้หญิงคือรุ่นนี้เขาจะมี สอง ตัวนะเป็นตัวสีม่วงตัวนี้ที่เป็นผู้หญิง แล้วก็ตัวสีดำดำดำเทาๆเป็นตัวผู้ชาย ซึ่งจริงๆผมมีทั้งสองตัวเลย แต่ตัวสีดำตัวนี้ผมไปไว้ที่ทำงานแล้ว ก็เลยเดี๋ยวมารีวิวตัวนี้ดีกว่าเนาะซึ่งตัวนี้เป็นรุ่น หกสิบห้า วัตต์นะครับก็คือหน้าตาแบบเนี้ยเขาจะมี สอง ตัว ตัวที่เป็น สามสิบ วัตต์กับ หกสิบห้า วัตต์นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว หกสิบห้า วัตต์ตัวท็อปของเขานะก็เคลมมาเลยว่าสามารถชาร์จ MacBook Air สิบสาม นิ้วได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน หกสิบ นาทีนะครับผมก็เป็นตัว GaN นั่นเองนะแกนเลียมอะไรวะจำไม่ได้ละลืมอยู่ดีก็ลืม เอาเป็นว่ามันคือชิปที่เขาใช้เทคโนโลยีตัว GaN นะครับเขาจะมีขนาดเล็กชาร์จได้เร็วความร้อนน้อยนั่นเองนะครับผมมีตัว Thermal Guard Safe Charging ก็คือมีชิปตรวจวัดอุณหภูมิของหัวชาร์จนะครับควบคุมไม่ให้หัวชาร์จเนี่ยมันร้อนเกินไปไม่เป็นอันตรายแน่นอนนะครับผมแล้วก็ออกแบบมาทั้งสำหรับแล็ปท็อปแท็บเล็ตมือถือครบครันในตัวเดียวนะครับด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับก็รายละเอียดที่เพิ่มขึ้นก็คือรองรับการชาร์จ พี ดี สามจุดศูนย์ คิว ซี สามจุดศูนย์ นะครับแล้วก็เทคโนโลยีการชาร์จเร็วอีกมากมาย ซึ่งเขาไม่บอกว่ามากมายคืออะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้ามา test กันนะครับผมแล้วก็มี Smart Power Distribution ก็คือเขาจะมีการตรวจเช็คอัตโนมัติ เราเสียบอุปกรณ์เข้าไป เขาจะทำการเช็คเลยว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ของเราเสียบเข้าไป รองรับการชาร์จเร็วเทคโนโลยีอะไรแล้วรองรับการชาร์จเร็วเท่าไหร่แล้วเขาจะปรับการส่งพลังงานออกไปเนี่ยให้มันพอเหมาะพอดีกับอุปกรณ์ของเราอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมมา unbox กันดีกว่า ปึ๊บนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในสวยงาม Hi I'm nexode RG นะครับ Charge more with me faster together คือชาร์จมากขึ้นกับเราสี่กับชั้นสี่แล้วเราจะชาร์จเร็วไปด้วยกันนะขึ้นมานี่น่ารักมากเลย เดี๋ยวดูในกล่องก่อนว่าเขาให้อะไรมาไหม ก็ในกล่องไม่มีอะไรนะ พวกคู่มือเฉยๆช่างมันเราไม่ต้องดูก็ได้อืมดูหัวชาร์จก่อนหน้าตาน่ารักมากเลย ข้างหน้านี่สีชมพูชมพูม่วงๆบอกไม่ถูก ด้านหลังมีโบด้วยนี่โบจะเป็นแบบยางๆนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้ชายตัวสีดำอ่ะมันเขาจะเรียบไปเลยข้างหลังเขาจะไม่มีโบแบบนี้ แล้วก็ข้างบนพอร์ตชาร์จไฟสามพอร์ตเป็น USB Type C สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็ Type A หนึ่ง พอร์ตนะ ด้านหน้าตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นมีมีตานะครับ แล้วก็มีขาตัวขาเขาเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยนี่กับปิดข้างในเป็นตัวขาปลั๊กแบบขาแบนนะ อันนี้สุ่มเสี่ยงหายมากผมบอกเลยนะ เพราะว่าเวลาใช้ต้องถอดใช่ไหมเราต้องหาที่เก็บอันเนี้ยเพื่อไม่ให้มันหายเราก็เสียบชาร์จไป ถ้าใครกังวลว่าเอ้ยมันเสียบเข้าเสียบออกอย่างเงี้ยบ่อยๆ แล้วมันจะหลุดเองหายเองหรือเปล่านะ ต้องบอกว่าอันเนี้ยไม่ได้น่ากลัวหายเลย เพราะว่าในเนี้ยเองเนี่ยเขามีแม่เหล็กอยู่พอคอยดูดติดกับตัวเนี้ยทำให้มันไม่หลุดหายเนี่ยเขย่ายังไม่ร่วงเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเราเก็บใช้งานตอนเก็บเนี่ยไม่ต้องกลัวมันไม่หลุดแน่นอน แต่ถ้าเราถอดแล้วเผลอวางทิ้งไว้อีกเรื่องหนึ่งอันเนี้ยมีสิทธิ์หายได้นะครับผม ก็ขนาดนะครับให้ดูไซส์เทียบกับบัตรก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ ถ้าเทียบนะสำหรับผมนะให้ให้มุมมองเนี่ยตัวนี้เทียบกับหัวชาร์จ หกสิบห้า วัตต์ด้วยกันไซส์ถือว่ามีความใกล้เคียงนะครับผมคือจะอ้วนๆกว่าหน่อยนึงแต่ว่าเขาจะเตี้ยกว่าพอสมควรนะครับผมก็เรียกว่าเป็นไซส์ที่เหมาะกับการพกพาได้อยู่นะแต่ว่ายังไงดีอะด้วยความสวยงามของเขาอะเขาอาจจะไม่ได้ออกแบบมาให้คุณพกไปไหนมาไหนเท่าไหร่หรอกเขาออกแบบมาให้คุณใช้อยู่กับที่ใช้ในสถานที่ที่เราสามารถมองเห็นได้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักดีนะเพราะว่าเนี่ยเขามีตัวโบอย่างเงี้ยที่มันจะนุ่มๆหน่อยถ้าเราไปแบบพกพาที่มันต้องแบบเน้นสมบุกสมบันนะมันก็เสี่ยงที่มันจะหักหลุดได้นะหรือว่าขาที่มันอาจจะหักหลุดเนาะมันเลยเป็นอะไรที่แบบ เหมาะกับไปที่โต๊ะทำงานนะแล้วก็วางเอาไว้เวลาไม่ใช้จะใช้แล้วก็ถอดไปเสียบเวลามันอยู่บนโต๊ะมันก็น่ารักดีอะไรแบบนี้เนาะ สำหรับเรื่องน้ำหนักนะครับผมนะรวมขาด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดกรัมสี่สิบเก้ากรัมโดยประมาณนะครับผมถ้าถอดขาออก ก็หนึ่งร้อยสี่สิบกรัมนะครับก็โอเคอยู่นะครับผมก็มีน้ำหนักระดับหนึ่งนะครับไม่ได้แบบเบาหวิวแต่ก็ไม่ได้หนักมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเวลาใช้งานจริงกันดีกว่า ใช้อุปกรณ์เสริมช่วยนิดนึงเพื่อความง่ายในการเสียบปลั๊กปุ๊บนี่เวลาเสียบเขาก็จะมีรูปปากขึ้นเป็นแบบปากจูนะครับอันนี้คือเวลาปกตินะครับเวลา standby นี่ปากจูนะครับแล้วถ้าเราเสียบชาร์จเสียบปุ๊บเข้ามา นี่เขาจะทำเป็นรูปหน้ายิ้มแบบนี้คือต้องบอกไว้ก่อนอ่ะถ้าหน้ายิ้มแล้วมีปากจูแปลว่าชาร์จอยู่และชาร์จเร็วด้วยนะและถ้าปากจูเนี่ยหายไปเหลือแค่ยิ้มอย่างเดียวแปลว่าชาร์จเต็มแล้วนะครับอันนี้เจ๋งมากนะครับผมทำให้เรารู้สถานะการชาร์จแบตมือถือหรืออุปกรณ์อะไรก็ตามที่เราเสียบได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูการปล่อยไฟของแต่ละช่องดีกว่านะสามช่องของเขาเนี่ยอ่ะใส่ขาก่อนจะได้ตั้งได้เนาะนี่เขาเขียนบอกเอาไว้เลยที่ตรงข้างกล่องนะครับผม ซี หนึ่ง นะครับนี่ต้องแบบนี้ ซี หนึ่ง คือช่อง USB-C อันบนสุดนะครับตัวนี้ปล่อยไฟสูงสุดที่ หกสิบห้า วัตต์เลยนะครับส่วนช่อง ซี สอง จะปล่อยไฟสูงสุดอยู่ได้ที่ สามสิบ วัตต์ครับและก็ตัวช่อง A จะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับแล้วทุกช่องเนี่ยสามารถปล่อยไฟรวมกันได้อยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับผมอันเนี้ยเสียดายนิดนึงที่ ซี หนึ่ง กับ ซี สอง สเปคไม่เท่ากันเนาะเวลาเราเสียบเราต้องมานั่งดูว่าสายที่เราใช้อะมันอยู่ที่ ซี หนึ่ง หรือ ซี สอง เพราะอย่างคือถ้าเราไม่ได้เสียบบ่อยเราก็จะรู้แหละเราจะเสียบชาร์จอันไหนแต่อย่างผมเนี่ยที่ปกติเสียบสาย ยู เอส บี ค้างไว้ประจำสองเส้นเลยก็ต้องมานั่งดูก่อนว่าวันนี้จะชาร์จอะไรจะชาร์จโน้ตบุ๊กต้องเสียบ ซี หนึ่ง เท่านั้นนะอะไรแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวมา test โปรโตคอลชาร์จเร็วกันดีกว่าเรามาเริ่มกันที่ USB A ก่อนเนาะเสียบเลยปุ๊บก็ Apple ตัว ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์รองรับนะครับ Samsung เอ เอฟ ซี Huawei เอฟ ซี พี รองรับ Huawei เอส ซี พี ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ก็รองรับนะครับผม คิว ซี สองจุดศูนย์ รองรับนะครับสูงสุดอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะ ยี่สิบ โวลต์ไปไม่ถึงก็เข้าใจได้นะเพราะว่าเขาตัวเนี้ย USB A เนี่ยเขาปล่อยไฟที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์เท่านั้นนะครับ สามจุดศูนย์ ก็รองรับอยู่ที่ สิบเก้ เก้าจุดเก้า สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด โวลต์ max นะครับผม ตัว VOOC ตัว Dash ตัว Warp Charge เนี่ย ตัว Super VOOC พวกนี้ไม่รองรับนะครับผม แล้วก็ตัว MediaTek Pump Express นะครับ รองรับทั้ง หนึ่งจุดหนึ่ง และ สองจุดศูนย์ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัว USB Type C กันบ้างนะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ USB ซี หนึ่ง กันก่อนนะ ว่าเขารองรับอะไรบ้าง ก็จะคล้ายๆกับตัว USB A นะครับ ก็ตัว คิว ซี สองจุดศูนย์ จะรองรับตัว ยี่สิบ โวลต์ขึ้นมาด้วยนะครับผม แล้วก็ พี ดี นะครับ รองรับเป็น USB พี ดี สามจุดศูนย์ ที่ หกสิบห้า วัตต์เลย มา เดี๋ยวเราขยับมาเป็นตัวตัว ซี สอง กัน พอ ซี สอง นะครับ คิว ซี สองจุดศูนย์ ตัว ยี่สิบ โวลต์ก็จะไม่รองรับนะ เพราะว่าไฟเขาแค่ สามสิบ วัตต์อย่างที่บอกนะครับ ก็รองรับ USB พี ดี สามจุดศูนย์ ที่ สามสิบจุดสองห้า วัตต์ครับ เดี๋ยวลองเอาไปชาร์จ Samsung กันบ้างนะครับ ตัว USB ซี หนึ่ง เนี่ย เสียบชาร์จ Samsung ปุ๊บ ขึ้นชาร์จด่วนพิเศษ สองจุดศูนย์ เลย เต็ม max สี่สิบห้า วัตต์ครับ ส่วนเสียบตัว USB ซี สอง เนี่ย จะขึ้นอยู่ที่ชาร์จด่วนพิเศษเฉยๆครับ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัตต์ ก็ประมาณนี้ครับ กับเจ้าตัว UGREEN Nexode นะครับผมก็ข้อดีของเขาหน้าตาน่ารักนะครับ สวยงาม ซื้อไปเป็นของขวัญหรือว่าเอาไปตั้งที่โต๊ะทำงานก็ได้นะ ให้เพื่อนแบบอิจฉาเล่นมาสวยดีนะ แล้วก็ชอบที่มีหน้าจอด้านหน้าที่บอกว่าเอ้ยไฟเข้าอยู่นะ มีชาร์จเร็วอยู่นะ หรือว่าชาร์จเต็มแล้วบอกได้ครบครันแบบนี้ แล้วก็ สาม พอร์ต ซี หนึ่ง ครบครันมากๆ หกสิบห้า วัตต์ชาร์จโน้ตบุ๊กได้ ชาร์จมือถือ Samsung ด่วนพิเศษ สองจุดศูนย์ ด้วย ชาร์จ iPhone ความเร็ว Max ชาร์จ iPad ความเร็ว Max นะครับผม แล้วก็ไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีแล้ว ส่วนจุดที่ต้องพูดถึงกันนิดนึงนะครับ ก็คือการชาร์จเร็วพวก VOOC Charge Dash Charge Warp Charge ไม่รองรับเลยนะครับ แล้วก็ ซี หนึ่ง กับ ซี สอง เขาปล่อยไฟไม่เท่ากันนะ ซี หนึ่ง หกสิบห้า Max แต่ตัว ซี สอง อยู่ที่ สามสิบ วัตต์เท่านั้นนะครับ เวลาใช้ก็ต้องเลือกนิดนึงว่าจะ หกสิบห้า ถ้าจะ หกสิบห้า ต้อง ซี หนึ่ง เท่านั้นนะครับผมก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขาที่ถอดได้เนี่ย ตัวขาเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าใช้ไปนานๆแล้วหลวมแล้วมันจะหลุดหายกลัวว่าตอนที่เราถอดเนี่ยมันจะหายอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมก็ประมาณนี้ครับ ก็ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ที่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยครับผมวันนี้ก็ลากันก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ